สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มีกันในเกมอ่า Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาดูในส่วนของกิจกรรมนะครับเดือนกันยายนนะครับอันนี้จะมัดรวมมาให้ดูนะครับก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะอันนี้ครับก็อ้างอิงมาจากเซิร์ฟจีนนะก็มาดูกันนะครับสำหรับอ่ากิจกรรมแรกครับก็คือ กิจกรรมนะครับอ่า Polling Showdown นะครับก็คือการอ่าทุบ Polling นั่นเองนะครับก็กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่หนึ่งนะจนถึง สามสิบ กันยายนเลยหนึ่งเดือนด้วยกันนะก็ให้เราทำการทำ quest ต่างๆนะครับแล้วก็รับค้อนมานะฮะแล้วก็ค้อนเนี่ยมาทุบโพลิ่งครับมันก็จะแบ่งเป็น สี่รอบด้วยกันนะ ในแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะให้ของขวัญไม่เหมือนกันนะครับรอบที่หนึ่งเนี่ยจะให้เป็น กาชาตู้กาลเวลาสามสิบใบรอบสองเนี่ยจะเป็นกาชานะครับกลางพาเทล่าสามสิบใบรอบสามเนี่ยจะเป็นการ์ดนะครับหนึ่งใบเป็นการ์ดจุดคุมนะ รอบสี่เนี่ยจะเป็นการ์ดในส่วนของกาชาร่างพอนเทล่านะครับก็จะแบ่งเป็นสี่รอบด้วยกันถ้าเกิดว่าเราทำการตีครบทุกรอบนะครับ ก็มันตีครบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะสำหรับตัวนี้ส่วนการ์ดเนี่ยมันจะเป็นการ์ดชุดคุมนะครับมันจะได้ stat บวกสองทุกอย่างนะแล้วก็ เอ็ม เอ ที เค สี่สิบนะครับแล้วก็ฝากคู่มือได้ เอ ที เค บวกสามนะครับเลือดสามสิบปลดล็อกได้ def สองนะครับเลือดสามสิบด้วยกันนะสำหรับกิจกรรมนี้ครับก็มีระยะเวลาด้วยกันหนึ่งเดือนนะก็มาทำกันได้เลยนะครับผมกิจกรรมรับค้อนมีเรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยมันจะมีให้ซื้อด้วยนะครับอันละวันละสองอันนะ ก็อย่าไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับง่ายๆทุกคนเคย เข้าร่วมกันอยู่แล้วนะสำหรับกิจกรรมทุบโพลิ่งนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับกิจกรรมที่สองครับเป็นกิจกรรม Daily Photograph นะครับเป็นกิจกรรมถ่ายรูปนะก็มีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดนะครับอยู่กัน เจ็ดแปด วันนะ กิจกรรมนี้ครับก็ไปถ่ายภาพครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของกล่องนะครับ Face Faceman Gift Box นะเปิดมาเนี่ยการันตีในส่วนของค้อนนะครับสองอันแล้วก็เงินนะครับแสนห้านะครับเซนีนะแล้วก็สุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Oracle Dust สิบ Oracle Crystal สิบนะครับ Mola Coin สิบ Lucky Coin ห้านะครับ Smooth Rune Stone หนึ่งนะครับ Getting Rune Stone หนึ่งแล้วก็ Getting Rune Stone Down หนึ่งนะครับแล้วก็ Silk Rune Pack สอง Seed of Metella หนึ่งแล้วก็ Playing Card Pack หนึ่งนะครับผมก็อันนี้จะเป็นสุ่มนะก้อนล่างนะอันบนเนี่ยการันตีนะครับผมสำหรับกิจกรรม Daily Photograph นะครับก็ไปถ่ายรูปแหละตามสถานที่ต่างๆแล้วก็มาส่ง quest นั่นเองนะกิจกรรมมีประมาณสัปดาห์นึงอะนะครับก็ลองไปทำดูกันได้นะ โอเคก็เรามาดูในส่วนกิจกรรมถัดไปนะฮะกิจกรรมที่สามเนี่ย อ่ามีชื่อว่านะครับอ่ากิจกรรม Select Enchanting นะครับ กิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบสอง นะครับ มีกัน เจ็ด วันด้วยกัน กิจกรรมนี้จะเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่อง Selection นะครับอ่า Enchantment Gift Box สอง นะ ก็กล่องนี้ราคา ยี่สิบห้า นะครับ บี ซี เอช Coin นะครับ limit การซื้อเนี่ยซื้อได้มากสุดแค่ ห้าร้อย กล่องเท่านั้น กล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีการันตีในส่วนของ Mola Coin นะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบ อันนะฮะ แล้วก็ Mola Gold Coin ห้าถึงสิบห้า นะครับ Oracle Dust ยี่สิบถึงสี่สิบ Oracle Crystal สิบแปดถึงสามสิบ แล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ในส่วนของ Enchantment นะครับ อุปกรณ์นะครับ ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ตีบวกสี่ออฟแมวแถวสี่นะครับ ออกแถวสี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องสุ่มไม่ต้องรอนะครับ อันนี้คือได้แน่ๆนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ ต่อมานะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ สี่ บ้าง กิจกรรมนี้มีชื่อว่านะครับ Polling ครับอ่า Monopoly นะครับ เป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋านะ ก็มีตั้งแต่วันที่ แปด นะครับ เดือนกันยายนถึง ยี่สิบสอง ด้วยกันนะ ก็มีอยู่ด้วยกันราวๆประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะฮะ กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เขาก็จะให้ลูกเต๋ามานะครับ แล้วก็ทอยนะครับ ได้แต้มแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งการลงแต่ละช่องเนี่ยมันจะได้รับรางวัลไม่เหมือนกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่นะครับช่องสีทองก่อนเลยกัน จะมีอยู่ด้วยกัน หก ช่องนะ สีเหลืองๆทองๆเนาะ ก็จะมีของรางวัลนะครับ อยู่ หก อย่างนะครับ อ่ะ เราไปดูกันนะฮะ ในส่วนของช่องสีทองเนี่ย จะได้รับในส่วนของ Seed of Marcella หนึ่งนะฮะ แล้วก็ Playing Card Pack นะครับ สาม แล้วก็อ่า Talent Foot นะครับ ห้า ชิ้น แล้วก็ไม้ฟ้า ห้า นะครับ Lucky Coin สาม แล้วก็ในส่วนของอ่ากาชานะครับ ตู้กลางอีก สามสิบ นะ ก็มาลองทำมันดูนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของ Polling Monography เป็นอ่าที่เป็นตราสี Polling นะครับ อันนี้มันจะสุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า Eden Coin ห้าสิบ นะครับ โซ่คูณสี่ หรือเงิน ห้าหมื่น นะ อันนี้ถ้าเกิดตกช่องอื่นจะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนรางวัลปลอบใจอะไรประมาณนี้ฮะ นอกจากนี้ครับยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการทอยลูกเต๋าเนี่ยอ่าครบรอบนะครับ อยู่ด้วยกัน หก รอบด้วยกัน เริ่มที่รอบที่หนึ่งครับ พอเราผ่านเข้ารอบที่หนึ่งนะ ก็จะเป็น Oppo Box หนึ่งอันนะ รอบที่สองจะได้ Seed of Marcella สาม อันนะครับ รอบที่สามจะได้เป็นอ่า Polling Instructor นะครับ เป็นส่วนหางนะ รอบที่สี่จะได้เป็นเฟืองทองกับ Valkyrie Gift นะฮะ รอบที่ห้าจะได้เป็น Nolan Card นะครับ แล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Headwear Gift Box นะ เปิดแล้วก็เลือกรับได้ครับของเดือนกันยายน ซึ่งอ่าไอเทมจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วน Polling Instructor นะครับ ก็จะเป็น Move Speed สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค สี่สิบห้า นะครับ ฝากคู่มือได้เลือด สามสิบ นะครับ ในส่วนของกล่องเนี่ยที่เราเลือกอุปกรณ์ Headwear เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ ตามรูปเลยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ Dolcy Spore นะฮะ Stanger Mask นะครับ Doctor Bite นะครับ Sushi แล้วก็ปลานะครับ All Part All Purpose นะครับ Moon Knight Helmet นะฮะผม แล้วก็มีนะครับ Valentine Moon Plate หรืออีกอันหนึ่งก็จะเป็น Strawberry นะครับ Custom Candy นั่นเองนะ เราก็ทำการเลือกได้เลยนะ เป็น Selection เลือกได้นะ ต่อมานะครับผมกิจกรรมที่ ห้า นะครับ ก็เป็นกิจกรรมทำแค่ครั้งเดียวนะ มีชื่อว่า Dear Teacher นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมคุยและรับของรางวัลครับ มันก็จะให้ Greeting Rune Stone มา หนึ่ง ชิ้น Greeting Rune Stone ดาวมา หนึ่ง ชิ้นนะครับ Lucky Coin สิบ เงิน สามแสน แล้วก็ค้อนอีก สอง ชิ้นด้วยกันนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ทำครั้งเดียวเท่านั้นนะ อีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่หกครับก็เหมือนกันครับเป็น Reunion Day นะครับก็ทำแค่ครั้งเดียวเหมือนกันก็จะได้รับในส่วนของกาชานะครับอ่าสีฟ้า สามสิบ สีอ่าแดง สามสิบ แล้วก็เฟคอยหนึ่งเงิน สามแสน แล้วก็คอยอีก สอง ชิ้นด้วยกันนะก็ทำตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสอง วันไหนก็ได้นะครับทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ต่อมากิจกรรมที่ เจ็ด นะฮะก็มีชื่อว่าอ่า เฟอร์เรีย Blessing นะครับเป็นกิจกรรมกล่องเฟอร์เรียนะครับก็มีตั้งแต่ สิบสองถึงสิบเก้า นะ เจ็ด วันด้วยกันนะครับกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับราคา ยี่สิบห้า บี ซี Cat Coin นะก็ได้เราเล่นการ์ดนะครับ Glam Dust Mola Coin แล้วก็เงินเซนีนะครับ สอง เอ็ม ด้วยกันนะให้เยอะเหมือนกันกล่องนี้แล้วก็มีโอกาสจะได้รับในส่วนของสัตว์ขี่นะครับ Move Speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมที่ แปด ครับ Monster นะครับ Hunt Event นะฮะเป็นกิจกรรมล่า Monster นะครับอันนี้ก็ไปล่าได้นะครับที่ Poling Island นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กันยายนนะฮะรับไปเลยนะครับตัวแมวนะครับตาสีม่วงเข้าปั้นนะครับแล้วก็ค้อนด้วยกันนะฮะก็เอาไปทุบ Poling กันต่อนะฮะต่อมานะครับผมกิจกรรมสุดท้ายครับเป็นกิจกรรมบริจาคนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า กันยายนนะก็จะได้รับในส่วนของโซ่คูณสีนะครับค้อนแล้วก็น้ำยาโพลิงนะแล้วก็สุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกาชาสีฟ้า ห้า ชิ้น สีส้มนะครับ ห้า สีแดง ห้า Glam Dust ยี่สิบ Oracle Dust ห้า Oracle Crystal ห้า นะครับ Smooth Rune Stone สอง Silk Rune Pack สอง นะครับเฟืองทอง ห้า Lucky Coin ห้า แล้วก็ Seed of Sena หนึ่งนะครับไอ้ข้างล่างก็จะเป็นแบบสุ่มนะข้างบนนี่การันตีแน่นอนนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับของเดือนกันยาก็จะประมาณนี้นะมีอยู่ด้วยกันหลักๆก็ เก้า กิจกรรมด้วยกันนะก็ไปลองทำกันดูนะฮะสำหรับกิจกรรมนะครับเริ่มพรุ่งนี้นะอันนี้ผมมาไกด์แนะนำก่อนนะครับโอเคก็ก่อนจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ